โอ้ อะไรของมันก็ไม่รู้
ขอบใจนะ
ไม่ปล่อยได้จับโอ้โอ้
ไม่รู้ว่านายโชคดีหรือว่าฉันโชคดีนะ ไปเถอะ ก็บอกให้ไปไง ยังไงก็ไม่ยอมรับใช่ไหม
ไม่ยอมอยู่แล้วคนไม่ได้ผิดเนี่ย แล้วนี่แล้วทำไมต้องมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงไก่ฉันด้วยเหรอฮะ
กลัวว่านายจะเป็นลมแล้วเดือดร้อนต้องไปส่งโรงพยาบาลน่ะ กินเสร็จแล้วก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจด้วย
โอ้ยมาไม้นี่อีกแล้วเหรอ นี่เจ้าบ้านทำไมถึงโง่นักอะฮะ
นายหมายถึงใครอะ
โถ่ก็สารวัตรคนนั้นนะเงาโง่ยังขี้โม้อีกด้วย
นี่กล้าดูถูกตำรวจฮ่องกงเหรอ
ก็มันจริงนี่นะ เขาเกือบทำให้ครูใหญ่นั้นตายแล้วแต่ความจริงคุณก็ไม่ถูกกับเขาไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ต้องยุ่งหรอก เดี๋ยวฉันจะเล่นงานแกด้วย
เอ้ยคุณไม่ทำผมหรอกผมรู้ เนอะเนอะเนอะ
รู้ไหมว่าแกจะโดนฟ้องข้อหาอะไรอ่ะ
อย่างมากก็แค่ทำร้ายไอ้หนูคุณให้จุกงม ทำร้ายหนูจุก
อย่าเพิ่งได้ใจไป แกโดนข้อหาขโมยรถปล้นทรัพย์ฆ่าคนตาย
นี่คุณโหดกว่าไอ้บ้านนั่นอีกนะ
แกปิดบังฉันไม่ได้หรอกนะ ฉันเจอรถที่แกขโมยแล้วด้วย แล้วรถคันนั้นก็ถูกใช้ในการปล้นอีก มีคนตายไปอีกสองคน
นี่ ถูกคุณตำรวจพอลงจากรถก็ถูกคุณจับมาแล้วแถมถูกขังอยู่ในโรงพักตั้งคืนหนึ่งจะไปปล้นได้ยังไงกันเล่า
แกยอมรับแล้วใช่ไหม
ใช่แค่ขโมยรถน่ะ
ถ้างั้นบอกมาว่าแกขโมยรถคันนั้นเอาไปให้ใคร
โอ้โหไม่ต้องมากรอบผมหรอกนะ ผมไม่รู้อะไรเลยนะ
ก็ได้ แกไม่ยอมหักหลังเพื่อนใช่ไหมถ้างั้นก็รับไปคนเดียวเนื้อเนื้อ ไอ้หนูแกยังมีอนาคตนะคิดดูให้ดีๆยกเก้าอี้ขึ้นมา
เฮ้ยอ๋อ เออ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 
นี่นี่นี่ช่วยกันหน่อยสิขอร้องล่ะอืมอืม
เฮ้ย ฉันไม่เกี่ยว เอออ๋อ
อืม อ๋อเออสวัสดีครับ
หัวหน้าครับ
พวกนายว่างมากนักหรือไง
อืม
ไม่มีอะไรจะทำเหรอ
เอออ๋อไม่มีครับ
เออเอออ๋อคือไม่ไม่ครับ
ถ้าไม่มีอะไรทำก็ช่วยคุมตัวเขาไว้ที
อ๋อครับ
อ๋อ
อืมไป
บอกก่อนดิจะทำอะไรผมเนี่ยฮะมีเรื่องอะไรอีก
ไปสิ
ไม่ต้องถามตามเข้าไปเดี๋ยวก็รู้
อ่ะ นี่จะพาผมไปไหนเล่า
ตามมานะ
อ๋อหัวหัวหน้าจะไปไหนเหรอครับ
เดินไป
ทำไมต้องบอกนายด้วยล่ะ
เออ
ฉันจะไปไหนต้องรายงานนายด้วยเหรอ
เฮ้ยนี่ผมจะจะพาผมไปไหนเล่า
อุ้ย
มาเนี่ย
เมื่อคืนนะผมส่งรถให้พวกเขาที่นี่พวกเขาน่าจะอยู่ตึกนี้แต่ไม่รู้อยู่ห้องไหนอ่ะไม่เคยได้ขึ้นไปสักทีเนอะ
พาฉันขึ้นไป
ล้อเล่นหรือไงเนี่ยอย่างนี้มันฆ่ากันชัดๆเลยนะแล้วถ้าพวกเขาอยู่ข้างบนแล้วก็ถึงมีเก้าชีวิตก็ตายทั้งเก้าชีวิตเลยนะ
ทำไมจะต่อรองกับเราเหรอ เออโอ้
แล้วแกจะเอายังไง
งั้นเอาอย่างนี้ได้มาให้ผมขึ้นไปก่อนถ้ามีเบาะแสอะไรแล้วก็ผมจะรีบมาแจ้งพวกคุณทันทีเอางี้ได้มาฮะ
ว่าไงนะคิดว่าเราโง่หรือไงปล่อยให้นายเป็นคนเดียวเชื่อ
ได้ ฉันจะให้แกขึ้นไป ถอดกุญแจมือมา
ถอดแล้ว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 นายสั่งแล้วแล้วเข้าเลยเอออย่าช้า
หัวหน้าครับ จะปล่อยมันไปจริงเหรอ
รับรองว่ามันหนีไม่รอดหรอก มานี่
เออ
ขึ้นไป
นี่รออยู่นี่นะอย่าหนีไปเที่ยวไหนล่ะอย่าดื้อด้วยนะ
อย่าเล่นลูกไม้นะ
เออโอเคโอเคโอเค
อยากรู้นะมันจะมีลูกไม้อะไร นายเฝ้าทางนั้นไว้ส่วนนายเฝ้าอีกทางหนึ่ง ฉันจะตามมันไป
Yes sir เฮ้ยนี่นี่นี่เอางี้เถอะไปบอกสารวัตรก่อน
เอาอีกแล้วนะเพื่อประจบเจ้านายสักทีไอ้บ้าเอ้ย
ไม่ประจบเจ้านายแล้วจะประจบใครวะ
ไงลุงแทงม้าถูกไหม
ถูกสิถูกกิน
งั้นก็เลิกซะนะ
ไม่เข็ดหรอกจะแทงมันจนตายไปข้าง
หลุดมาแล้วจะอยู่ตัวทำไม
งวดนี้จำนำทองจำนองบ้านต้องเข้าแน่ๆ
เฮ้ย
เร็วหน่อยดิเร็วดิ วิ่งให้เร็วกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือยังไงเล่าช้าไปแล้วโดนแซงแล้วเฮ้ย เร็วหน่อยดิไม่ทันแล้วปะโถ่ไอ้ต้องเข้าเส้นชัยก่อนเขานะอย่าให้เขาแซงอย่าให้แซงอย่าให้แซงนะเฮ้ย โอ้ยลุ้นจนลั่น
เยอะเยอะ
เสียงใครอ่ะพี่กวน นั่นใคร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่ฉันเองฉันเองอย่ายิงฉันนะอย่ายิงนะ
แกมาทำอะไรบนนี้
ก็มาหาพวกพี่ยังไงเล่า
รีบขึ้นมาเลย
ทำตัวลับๆล่อๆฉันตกใจหมดกำลังลุ้นมาอยู่
นี่สูงจัดเลยเดี๋ยว โอ้ย โอ้โอ้
เกือบโดนยิงไปแล้วไหมล่ะ
ไม่มีอะไรนะ
ถู
อากุ้ย
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ยิงปืนทำไม
ลุ้นมารุนแรงมือเลยลั่นไปเอง
ฉันได้ยินข่าวดีว่าพวกพี่ไปปล้นบ่อนมาใช่หรือเปล่าเนี่ยฮะ
ข่าวของนายก็เร็วดีนี่
ทำไมจะมาสืบข่าวหรือไง
เออเออ เปล่าเนอะเออพวกเขาเตรียมจะเล่นงานพวกพี่ ฉันได้โอกาสแล้วมาเตือนพวกพี่ก่อนยังไงเล่าหวังดีนี่หวังดี
ถึงจะมาเป็นฝูงฉันก็ไม่กลัวหรอก
ผมแน่นอนอยู่แล้วมีปืนนี่นะขู่
ไอ้พวกกระจอก
รออยู่นี่แหละ
จัง เออเออ
อากุ้ย
ฮะ
ข่าวเรื่องนี้ไวมากขนาดเจ้าหนูนี่ยังรู้เลย
จะกลัวมันทำไมอยากมาก็มาดิ
ไม่ได้ จะอยู่ที่นี่นะไม่ได้เรารีบไปเถอะ
ฮะ เรามีอาวุธเยอะขนาดนี้จะไปไหนก็ได้
โอ้ยหน้าคุ้นๆโอ้ใช่เลยเฮ้ยอย่าแสดงตัวนะไหว้ลารีบไปซะเดี๋ยวมันก็รู้ตัวมันมีปืนด้วยนะรีบไปแล้วชิวๆเออ ไปเลยไหว้ไหว้ละไหว้สวัสดีครับเนี่ย
ตามฉันนะ
เออครับพี่สวัสดีครับ